แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟสสามพลาดรอบก่อนมีสิทธิ์ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา สามพัน บาทรอบใหม่นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คนละครึ่งเฟสสามใครพลาดรอบก่อนมีสิทธิ์ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม รับเงินเยียวยา สามพัน บาทนะคะ คนละครึ่งเฟสสามเป็นอีกหนึ่งโครงการที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.อนุมัติแจกเงินเยียวยาจำนวน สามพัน บาท จากกรณีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านั้นนะคะ กระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสหนึ่งและเฟสสองไปก่อนหน้า ซึ่งยังมีประชาชนพลาดสิทธิ์ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม มาดูวัตถุประสงค์นะคะ จากกรณีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ครม.ออกมาตรการเยียวยาเร่งด่วน เพื่อบรรเทาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยครม.อนุมัติคนละครึ่งเฟสสาม โดยผู้ที่ได้ลงทะเบียนแล้วสามารถกดรับสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยา สามพัน บาท ส่วนประชาชนที่พลาดสิทธิ์ไปก่อนหน้านี้จะสามารถลงทะเบียนได้บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม สิบหก ล้านสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ล่าสุดนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยว่าประชาชนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ตามมาตรการคนละครึ่ง เฟสหนึ่งและเฟสสองนั้น สามารถเข้าร่วมสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสาม โดยลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม โดยกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในเร็วๆนี้ แต่จะมีการเสนอรายละเอียดมาตรการเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ภายในสัปดาห์หน้าก่อนนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสาม จะไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ที่รัฐสนับสนุน e-voucher สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพัน บาทต่อคนได้ ซึ่งต้องเลือกมาตรการใดมาตรการหนึ่ง ส่วนผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะมสามสามเรารักกัน โครงการละ สองพัน บาทจะได้รับอัตโนมัติไม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่นะคะ มาดูคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะวันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน ห้า ล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะ และมาดูเงื่อนไขคนละครึ่งเฟสสามนะคะ รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ไม่เกิน สามพัน บาทตลอดโครงการ ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ใช้สิทธิ์ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวันนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ใช้ได้เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้ ตัดสิทธิ์หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ใช้สิทธิ์ตลอดโครงการนะคะ อัปเดตล่าสุดคนละครึ่งเฟสสามพลาดรอบก่อน มีสิทธิ์ลงทะเบียนใหม่รับ สามพันห้าร้อย บาท รอรายละเอียดเร็วๆนี้นะคะ